สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอนนี่ บรู๊คเคลื่อนไหวทันทีหลังเบิร์ดโผล่ท่าน้ำแตงโมครบรอบจากไป 5 เดือนล่าสุดทำเอาชาวเน็ตต่างอดห่วงไม่ได้อีกครั้ง เมื่อเบิร์ดบุกท่าเรือภัทรธิดากลางดึกหลังแตงโมจากไปครบ 5 เดือน ซึ่งเบิร์ดได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเดินทางไปยังท่าเรือพิบูลสงคราม1หรือท่าเรือภัทรธิดา พร้อมนั่งระลึกถึงแตงโมนิดาริมแม่น้ำก่อนระบุข้อความว่า It's been 5 months I miss you so much @melonp official ทั้งนี้ทางเพจดังอย่างหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บก็ได้โพสต์ระบุข้อความเช่นกันว่าครบ 5 เดือนแล้วที่เธอไม่อยู่คิดถึงเหลือเกิน #ส่งกำลังใจให้เบิร์ดนะคะและต้องบอกว่าล่าสุดนักแสดงดังแอนนี่ บรู๊คทนไม่ไหวคอมเมนต์ทันทีหลังเห็นเบิร์ดโผล่ท่าน้ำแตงโมจากไปครบ 5 เดือนโดยแอนนี่ บรู๊คก็ได้คอมเมนต์ถึงเบิร์ดว่าขอให้ชีวิตน้องผ่านไปได้ด้วยดีนะคะขอให้พบวันที่หัวใจสดชื่นและงดงามอีกครั้งท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ